ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ ก็คงได้บุญกันทุกคนนะคะ
Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีค่ะ ไหมสูงค่ะ ไหมสูงพี่ Fc ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคือเป็นวันพระเนาะแล้วก็น้องหอมกำลังจะออกไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญที่วัดร่านตองไอ้นั่นน่ะเองนะคะ ก็วันนี้เป็นวันวันพระทางศาสนาคริสต์แล้วก็วันพระทางศาสนาพุทธด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็วันนี้น้องหอมเตรียมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปทำบุญกันที่วัดร่านตองนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดร่านตองนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนน้องหอมกับน้องคำพองนะคะ เราก็ได้มาถึงที่วัดร่านตองแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันพระใหญ่เนาะก็เลยมาแล้วก็มีคนเฒ่าคนแก่เขานะคะ ก็มาทำบุญกันที่วัดมีอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะคือมีกรรมการกรรมการเขาเรียกชื่อว่าที่ลุงเมื่อวันก่อนเนาะที่น้องหอมได้มาสอบถามเรื่องรายละเอียดประวัติของวัดนะคะ ก็วันนี้ลุงเขาก็อยู่ที่วัดด้วยนะคะ ทีแรกน้องหอมก็คิดอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้ามาแล้วถ้าลุงเขาไม่มีก็ต้องให้คนอื่นไปเรียกที่บ้านอีกแน่เลยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันพระใหญ่นะคะ ก็เลยมาแล้วก็เจอลุงเขานั่งอยู่ตรงที่คนเขาไปทำบุญนะคะ ลุงเขานั่งอยู่ตรงนั้นพอดีนะคะ แล้วก็มีคนเฒ่าคนแก่มาทำบุญมีอยู่หลายคนมากเลยนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวน้องหอมจะมีคนทำบุญอยู่เนาะเดี๋ยวน้องหอมจะพาพี่ๆไปเดินรอบๆก่อนเนาะอันนี้นะคะ น้องหอมมาถึงที่วัดเรียบร้อยแล้วนะคะ คือตอนนี้น้องหอมจะพาพี่ๆ Fc เดินดูรอบๆวัดก่อนนะคะ เมื่อวันก่อนน้องหอมไม่ได้ถ่ายทำดีๆเนาะนี่นะคะ ก็มีคนเฒ่าคนแก่มาทำบุญอยู่บ้างนะคะ เขาก็มาตานกองทรายเนาะอันนี้กองทรายนะคะทำบุญเนาะอันนี้เป็นพระเจ้าอะไรก็ไม่รู้นะคะ น้องหอมจะถ่ายทำให้ดูคร่าวๆนะคะ น้องหอมไม่รู้จักนะคะ แล้วก็ส่วนข้างๆตรงนี้นะคะ เป็นคือคนเฒ่าคนแก่เขาบอกเนาะอันนี้เป็นมะเป็นต้นมะขามนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้กลายเป็นหินไปแล้วนะคะ ทุกคนเอ่อรูปร่างข้างนอกคือยังเป็นยังดูเป็นไม้อยู่นะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนเขาบอกว่าเป็นต้นมะขามนะคะ เป็นน่าจะเป็นต้นศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยนะคะน่าน้องหอมไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็เขาตัดมาไว้ที่วัดศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะคะ ปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นหินไปแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็ใส่น้ำน่าจะเป็นน้ำบ่อทิพย์หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะอันนี้นะคะ กลายเป็นหินไปแล้วนะคะ ดูชัดๆนะคะ คือรูปร่างข้างนอกยังดูเป็นเป็นไม้อยู่นะคะ แต่ว่าเอ่อทั้งแท่งใหญ่ๆนี่คะกลายเป็นหินไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ แล้วก็มี พระพุทธรูปอะไรบ้างนะคะ ที่เขา จัดทำไว้นะคะ อันนี้ก็มีนะคะ นี่ส่วนจะเป็นส่วนหน้าวัดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆนะคะ ว่ามีพระอะไรพระพุทธรูปอะไรบ้างนะคะ ที่เขาทำไว้เนาะ ส่วนตรงนี้ก็มีพระธาตุเจดีย์นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็มีพระพุทธรูปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะซูมไปนิดนึง นี่นะคะ จะมีพระพุทธพระพุทธรูปอยู่ในนี้นะคะ แต่น้องหอมไม่กล้าขึ้นไปเนาะ เพราะว่าน้องหอมไม่รู้ว่าเข้าไปได้หรือเปล่านะคะ ก็เลยไม่เข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นวัดเหมือนกันนะคะ สถานที่ตรงนี้กว้างมากเหมือนกัน กว้างนะคะ แต่ว่าไม่กว้างเท่ากับวัดธาตุหัวน้ำเนาะ เดี๋ยวจะไปดูข้างหลังบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นะคะ น่าจะเป็นโวสถ เอ่อโวสถหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ที่ที่ที่ผู้หญิงเขาขึ้นไม่ได้นะคะ น่าจะเป็นตรงนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะเลยนะคะ สวยมากเลย อันนี้น้องหอมมาพามาดูรอบๆก่อนนะคะ นี่มีพระธาตุเจดีย์ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น เป็นอะไรไม่รู้เนาะ <laughs> แต่สวยนะคะ สีทองหมดเลยเนาะ นี่นี้นะคะก็เป็น เป็นเจดีย์นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ น้องหอมก็ได้มา ข้างหลังนะคะ สูงไปถึงนู่นเลยนะคะ แล้วก็ตรงสีแดงๆตรงนี้ก็มี มีพระเจ้านอนนะคะ มีพระธาตุพระพุทธรูปที่นอนอยู่นะคะ จะเห็นไหมเอ่ย เพราะว่าน้องหอมอยู่ข้างนอกนี้มันมีแดดแล้วเนาะ เห็นไหมคะ คือจะมีพระพุทธรูปนอนอยู่ข้างในนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะคะ มีพระพุทธรูปอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยนะคะ นี่จะเป็นสวนข้างๆวัดนะคะ ข้างๆวัดคือหลังหลังวัดนะคะ ที่น้องหอมมาเดินรอบๆเนาะ มีประมาณนี้นะคะ ก็หมดแล้วนะคะ คือตอนนี้น้องหอมจะพาพี่ๆ Fc ไปทำบุญนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้อ่ะมีคนทำบุญอยู่ แล้วก็นั่งคุยอยู่กับลุงเขานะคะ น้องหอมก็เลยยังไม่เข้าไปนะคะ ก็เลย มาถ่ายรอบๆอ่ารอบๆวัดให้ดูนะคะ เพราะว่าครั้งก่อนน้องหอมมา น้องหอมไม่ได้ถ่ายรอบๆวัดให้ดูนะคะ ก็เลย วันนี้มาก็เลยมาถ่ายรอบๆวัดให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ น้องหอมก็มาถึง ตรงที่เขาจุดทำบุญนะคะ จุดรับทำบุญนะคะ มาถึงแล้วเนาะ น้องหอมก็จะมาทำบุญนะคะ อันนี้ คนนอกหมู่บ้านนะคะ มาทำบุญเหมือนกันนะคะ เขากำลังกลับแล้วเนาะ เดี๋ยวน้องหอมก็จะมาถามลุงเขาแล้วก็มา มานี่กับลุงเขานะคะ เอาเงินมาถวายลุงเขานะคะ ไม่ส่งค่ายลุง
อ่าข้าไม่ชงไม่ชงกัดเย็น
<laughs> เอาค่ะ วันนี้อุเขาตีมาทำบุญนะลุง
อ๋อที่มาทำบุญนะ
อ๋อ เอาค่ะเอาค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนน้องหอมก็ได้มาทำบุญนะคะ จะเอายอดเงินที่ พี่ Fc นะคะ เอามา แล้วก็เดี๋ยวน้องหอมจะมามอบให้กับลุงนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะเสริมสร้างวัดตรงนี้ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องหอมจะเอาเงินที่ พี่ Fc ส่งมาให้ คือจะมอบให้ลุงนะคะ หมดเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน กับ สองร้อย บาทนะคะ น้องหอมจะมาทำบุญเนาะ ใส่เลย
อ่าจีจีเขาจียังหมายเป็นว่าจี
เขาบอกจื้อมากเลยมาใส่จื้อว่าเออใส่จื้ออู้เอ๋ใส่จื้ออู้น้องหอมแล้วก็ใส่อัน
อ่า
Fc ที่ฝั่งไทยเนี่ยก็เรียกว่า
น้องหอม
อ๋อ
Fc
อ๋อ
ประเทศไทยทุกคน เนี่ยแต่ป้านนะเอากว้าง
อันนี้นะคะ เงินจำนวน ห้าพันสองร้อย บาทนะคะ ใส่เงินเนาะ
อ่าอ่าใช่
วันอู้หอมนี้หรอไม่เจ๊นั้น
อ่าจูนี่ก็ได้
อ๋อค่ะ ตอนนี้นะคะ คือน้องหอมเอาตังใส่แล้วนะคะ แล้วก็เอ่อร่วมทำบุญไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้นะคะ
อ่า เอานาบุญนะก็จะนะ
รับบุญนะคะ รับบุญไปพร้อมๆกันนะคะ
เอมินาอิรัญญาวตุมาตุผังอุปาตาเนนะอภิจาสัทธารณสัพพะโลกิยาโลกุตลาธิปสัมปตินัง ยาวาอารันตาอารันติมกะพลังยาวาตินังนิปานาปัจจโยนตุโนนิจังสัพพิติโยวินาสันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวะตันตรายโยสุขีติขายโยโกภวะอภิวาตานาสิริสานิจังพุทธปตายโนจตารโรธรรมาวาทันติอายุวันนังสุขังพลังเมื่อในก็เป็นมือตันวันดีเป็นปีทอกปีญาเทระจองว่าหมายนี้ ตานพ่อแม่พี่น้องสถาผู้ที่ตานใจบุญอ่าชื่อว่าน้อง อ่าชื่อว่านางน้องหอมอ่าพร้อมกับโดย Fc นะ Fc นะ
อ๋อ
อ่ามุกจุมอภอย Fc พระเทพไทยทุกๆคนที่ไรเข้ามาบริจาคถ่ายทาน อ่าที่ไรของขายหาอะไรยังวัตถุประฐานดอกไม้ลำเจนเวลำคำเงินเข้ามาบริจาคถ่ายทาน กับโดยพระมหาวิหารหลวงวัดพระเจ้าตีบล้านตองเมืองเดนวันมือนี้เนี่ยก็ขออะไรเป็นกุศลกุศลนาบุญปกหลมห่มงำยังนางน้ำหอมน้องหอมในเสียมกาห่มปลา Fc ประเทศไทยทุกๆคนตั้งเอาในกาวันตาเมื่อนาคือใดอยู่ดีกินหวานกัดเย็นเชื้อสาตั้งเจ็บอย่าเปมาไก่ตั้งไข่อย่าเปมาไก่ อ่าคือไรพ้นจากตุกอายโชคอยู่ดีกินหวานกัดเย็นเชื้อสาตั้งในกาวันตาเมื่อนาเออไรก้าอ่องขายหมานก้าตั้นยันเคิน คือไรมีเงินมีคำได้ดูได้ตานได้ทาบตาหน้าศีรากาวันตาเมื่อนา ทาบตัวเต้าคอจอดพระอาเวียงแก้วยอดมหาเนราปานคำตุกคู่ตุกคนเสกำโดยเดเตอจิตตังปาทนังยาวานิปานังปาละมังสุขัง อะไรเป็นกุศลนะบุญพวกงามอยู่ดีกินหวานคู่โคคนเด้อ นี่ว่า
อันนี้นะคะทุกคนน้องหอมก็ได้มอบเงินให้กับทางวัดเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นเป็นใบเสร็จที่น้องหอมได้ทำบุญไปนะคะ
อ่า <laughs> อืม
อันนี้นะคะ ก็ตอนนี้ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รับบุญไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ
อ่า
เดี๋ยวอันนู้ดีพามิลุงอีกนึงอัน
โอเคไว้จะเดินกลับได้เลยเออใช่
เจเจ
เอาตั้ง
คือน้องหอมได้สอบถามประวัติ กับลุงเขานะคะ เพราะเมื่อวันก่อนน้องหอมมา คือเรื่องนี้ยังไม่ได้รู้เนาะ ก็วันนี้ก็เลยมาถามลุงเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เมื่อวันก่อนนะคะ น้องหอมกลับบ้านไปนะคะ แล้วก็มีทางญาติๆที่บ้านนะคะ ก็ได้ บอกน้องหอมว่าเออพระศักดิ์สิทธิ์เออพระพุทธรูปนะคะ ก็คือเมื่อก่อนอ่ะเคยมีมาปล้นไปเนาะ คือว่าไม่ได้เอาพระพระพุทธรูปไปนะคะ แต่ว่าเอา
เอา
ข้างบน
ไปมาเอาไปมาไล่เออ
บนห้องบนห้องเนี่ยป่ะห้องไหน
อ่าหมุนหมุนนี่หมุนนี่
อ๋อมันดีอัน
อ๋อมุนินะคะ
มันดีนั่นน่ะ
อ่า
อ่านะคะมุนิใช่ไหมลุงเขาบอกนะคะก็คือแบบว่าเอาข้างบนนี้นะคะคือมันจะเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ถึงเราองค์จะ นั่นน่ะนั่น
ก็มีคนขโมยไปนะคะ แล้วก็เอาไปขายที่ประเทศไทยนะคะ พอดีว่าทางนี้เออครูว่าอย่างเหรอ
อ่า อ่า
ครูว่าแสงลาเนี่ย
อ่าครูบาเสียงลาวัดพระธาตุสายเมือง
อ๋อครูว่าแสงลา อ๋อวัดครูว่าแสงลาพระราชสายเมืองที่ท่าขี้เหล็กนะคะ ก็ท่านก็ได้รู้จักเอ่อเอ่อรู้จักทางประเทศไทยเยอะนะคะ ก็เลยเอ่อให้หลวงพ่อหรือหลวงตาหรือว่าครูบาที่ฝั่งประเทศไทยนะคะ ก็ให้คนทางประเทศไทยนะคะ ก็ให้ตรวจสอบให้ดูหน่อยนะคะแบบว่า ห้องอย่างก็ลุงอย่างก็ห้องอย่างก็ได้ไม่รู้
อ่าเออ อ่าหมุนนี่หมุนนี่
มุนี่อ๋อ
อ่า
มุนี่นะคะ คือแบบว่าหายไปนะคะ ก็บอกให้เอ่อทางประเทศไทยให้ตรวจสอบให้หาให้ด้วยประมาณนี้เนาะเพราะว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้หายไปนะคะ แล้วก็คนที่ขโมยนะคะ ก็เอาไปขายที่เอาไปจำนำหรือว่าเอาไปขายที่เอ่อคนที่เขารับซื้อประมาณนี้เนาะแต่ว่าทางร้านเขาก็ได้แจ้งมานะคะ ทางแม่สายนะคะเขาได้ลงข่าวไปแล้วทีนี้ก็มีคนไปขายต่อจริง ๆ แล้วก็เลยปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้ไปซื้อ เอ่อไปเอาเงินไปไถประมาณนี้หรือเปล่า <laughs> แล้วก็ได้กลับมาอยู่ที่ในวัดเหมือนเดิมแล้วนะคะ แล้วก็มาอยู่ใน เอ่อบน
บนหัว
บนหัวพระพุทธรูปเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้คือในข้างในนะคะเขาจะล็อกประตูไว้ด้วยนะคะ ล็อกกุญแจไว้เพราะว่าเมื่อก่อนคือเคยมีคนมาขโมยไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือได้กลับมาอยู่บนหัวพระพระพระพุทธรูปเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อครั้งก่อนน้องหอมมายังไม่ได้รู้ประวัตินี้นะคะ น้องหอมก็เลยได้มาถามกับคุณลุงเขานะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณขอบคุณลุงนะคะ ตอนนี้ก็ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นใบเสร็จนะคะ ที่ลุงเขาได้เขียนให้ใบที่เราทำบุญน้องหอมทำบุญรวมร่วมกันไปกับพี่พี่ Fc ทุกคนนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้น้องหอมจะพาพี่พี่ Fc เข้าไป ชมพระเจ้าติ๊บร่านตองข้างในวัดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะกลับนะคะค่ะ ไปดูพระเจ้าติ๊บร่านตองนะคะ อันนี้นะคะเป็นใบเสร็จที่ลุง ลุง กรรมการในวัดที่เขาเขียนให้นะคะ เป็นใบเสร็จที่เราทำบุญกันนะคะ พี Fc นะคะ ก็ได้รับบุญไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวน้องหอมจะพา พี่ Fc เข้าไปในวัดนะคะ ไปดูพระเจ้าติ๊บร่านตองนะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ ก็ พี่ Fc ท่านไหนที่ได้เห็นก็ยกมือไหว้ด้วยนะคะพระพุทธรูปร่านตองนี่พระเจ้าติ๊บร่านตองนี่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็คือว่าน้องหอมอ่ะ นับถือศาสนาคริสต์เนาะน้องหอมไม่ไหว้นะคะ ก็เลยเข้ามาถ่ายให้พี่พี่ Fc อีกรอบนึงนะคะเผื่อพี่พี่ Fc คนไหน ที่ทำบุญอย่างเงี้ยคือเผื่อพี่พี่ Fc อยากจะไหว้นะคะน้องหอมก็เลย เข้าจะเข้าไปในวัดอีกรอบนึงนะคะ ถ้าใครเห็นก็ยกมือไหว้ได้ได้ค่ะ มาถึงวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องก่อน นี่นะคะน้องหอมขึ้นบันไดมาแล้วนะคะน้องหอมกำลังจะเข้าไปในวัดนะคะ คือตอนนี้ไม่มีใครแล้วเนาะ เพราะว่าเมื่อเมื่อตอนเช้ายังมีคนอยู่เลยนะคะ ยังมีคน มาทำบุญนะคะ ไม้เต็มไปหมดเลยเนาะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ อันนี้นะคะถึงแล้วค่ะ อันนี้นะคะเป็นพระเจ้าติ๊บร่านตองนะคะ ทุกคนที่ใครที่เห็นก็ยกมือไหว้ด้วยนะคะ นี่นะคะ คือเขาจะปิดประตูล้อมไม่หมดเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะออกไปกันแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้น้องหอมก็ได้พาพี่ๆ Fc ทุกคนนะคะ มาทำบุญไปพร้อมๆกับน้องหอมแล้วนะคะ ก็ได้รับบุญกันทั้งหมดแล้วนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ ก็คงได้บุญกันทุกคนนะคะ วันนี้น้องหอมมาทำบุญนะคะ มาทำบุญเอ่อมาทำบุญที่วัดนี้เนาะก็เอ่อมาเป็นสะพานบุญครั้งนี้นะคะ น้องหอมก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้เป็นสะพานบุญครั้งนี้นะคะ แต่ว่าน้องหอมมาแล้วก็ทำเพื่อ พี Fc นะคะ คือน้องหอมอ่ะเป็นคนนับถือศาสนาคริสต์นะคะ น้องหอมไม่ไหว้พระนะคะ แต่ว่า น้องหอมสามารถที่จะทำบุญได้อยู่นะคะ แต่น้องหอมแค่ไม่ไหว้พระนะคะ ตอนนี้นะคะคือน้องหอมจะขอตัวกลับก่อนนะคะ พี่ๆ Fc ทุกคนนะคะ ก็คงได้รับบุญกันทุกคนทุกท่านแล้วนะคะ คือตอนนี้เดี๋ยวน้องหอมจะกลับบ้านแล้วนะคะนะคะพ้อง โอเค ลงบันไดกันแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะคะ พี่ Fc คนไหนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหอมด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหอมจะขอตัวไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ Fc ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ คงได้รับบุญกันแล้วนะคะ วันนี้สบายใจมากเลยนะคะ ได้มาทำบุญแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย